มาฟังข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรกันบ้างค่ะ โดยสถาบันวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดสงขลาค่ะ ก็เร่งผลิตลูกปลาขี้ตังแล้วก็ปลากระพงขาว เพื่อรองรับเกษตรกรที่เลี้ยงปลาในกระชังนะคะ ที่ประสบอุทกภัยกันแล้วค่ะ นายอัตราชัยมงคลนักวิชาการประมงชำนาญการ สถาบันวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่าในช่วงนี้ค่ะทางสถาบันวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดสงขลานะคะ ยังคงเพาะพันธุ์ลูกปลาขี้ตังแล้วก็ลูกปลากระพงขาวอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีค่ะ โดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาค่ะจะมีเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงขาวแล้วก็ปลากระพงขี้ตังในกระชังค่ะ ได้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาปัตตานีแล้วก็นราธิวาสก็มีการสั่งจองพันธุ์ปลาเข้ามาเป็นจำนวนมากค่ะ เรียกได้ว่าผลิตกันไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
โดยทางสถาบันค่ะก็เร่งผลิตลูกปลาขี้ตังแล้วก็ลูกปลากระพงขาว ขณะนี้พร้อมที่จะจำหน่ายหลายแสนตัวเลยค่ะ หากเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยต้องการจองคิวลูกปลา ทางสถาบันก็จะพิจารณาจัดคิวให้ได้รับปลาเป็นคิวต้นๆก่อนนะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้ได้รับลูกปลาไปเลี้ยงค่ะ ด้านนายอัตรานะคะยังกล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้อีก 10 วันค่ะก็จะมีลูกปลากระพงขาวที่จะออกได้ประมาณ 5-6 แสนตัวนะคะ แล้วก็เพาะสำรองไว้อีก 1,600,000 ตัวค่ะ ส่วนปลาขี้ตังขณะนี้ก็มีอยู่ประมาณ 500,000 ตัว อีก 20 วันค่ะก็พร้อมที่จะจำหน่ายได้สำหรับราคาลูกปลากระพงขาวขนาด 1 เซนติเมตรราคาตัวละ 1 บาท ส่วนปลาขี้ตังอายุ 30 วันราคา 1-2 บาท หากเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยต้องการลูกปลาไปเลี้ยงทดแทนนะคะ ทางสถาบันก็ยินดีค่ะ แล้วก็จะพิจารณาจัดคิวให้ได้รับปลาในคิวต้นๆก่อน เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรได้รับลูกปลาไปเลี้ยงกันก่อนค่ะ
ค่ะ